ขอบคุณมากครับ
ผมครับผมมีอะไรอยากจะถามพี่หน่อย
ครับ
เอ่อพี่คิดไงกับคนที่แบบไม่กล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่แบบเราไม่เคยทำกลัวการล้มเหลว
คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไหม
อยาก
ไม่เทคความเสี่ยงไม่เปลี่ยนนะคุณคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความล้มเหลวนะสิ่งที่น่ากลัวคือเราไม่เปลี่ยนอะไรอะแต่สิบปียี่สิบปีผ่านไปแล้วเราอยู่ในจุดที่เราไม่ชอบใช่แต่สิบปียี่สิบปีผ่านไปแล้วเราอยู่ในจุดเดิมนั่นน่ากลัวเยอะนะคุณอาจจะคิดว่าวันนี้ล้มเหลวน่ากลัวนะแต่ผมอยากให้คุณตีชีวิตเป็นกว้างนิดหนึ่งคุณวันวันนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดอะคุณอายุยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคุณอาจจะยังไม่เห็นค่าเวลานะเพราะคุณยังมีเวลาเยอะนี่คุณอาจจะยังไม่เห็นค่ามันแต่วันนี้คุณแบบลองจินตนาการนะคุณเจ็ดสิบ มันน่ากลัวนะตอนที่เวลาจะหมดกับตอนที่เงินจะหมดอะ
อ่า
เวลาหมดมันน่ากลัวเยอะนะ
เรื่องยังมีโอกาสมากกว่า
ถูกต้องถ้าเรามีเวลาผมว่าอย่ากลัวความล้มเหลวเพราะว่าไอ้สิ่งที่น่ากลัวกว่า คือมันไม่เคยได้ลองอะคนที่เสียดายเขาจะไม่เสียดายสิ่งที่เขาเคยทำแต่เขามักจะเสียดายสิ่งที่เขาไม่เคยทำ
นะครับ